สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Yipyip Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ยิบจะมารีวิวรถ cx8 เผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังสนใจอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลคร่าวๆไว้ให้นะคะ ไปดูกันเลย และจุดเด่นที่เห็นได้ชัดของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือกระจังหน้าค่ะ เขาเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็ระบบความรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็คือมาดีมากๆ ก็คือมีตัว Stop and Go มาให้นะคะ จะมีเฉพาะแค่ ที่เป็นเครื่องยนต์ของดีเซลเท่านั้นนะคะ ตัวเบนซินเบน ลิ้นพันไปและที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือตัวกระจังหน้าของเขานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายดีเซลให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้นะคะ Mazda เขาจะเปลี่ยนโฉมใหม่ ก็คือสวยมากๆทุกคน แล้วก็จะมีตัว Stop and Go นะคะ เฉพาะ ของเครื่องดีเซลเท่านั้นนะคะ ของเบนซินจะไม่มี ซึ่ง ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองไป ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Mazda รุ่น XDL Exclusive นะคะ เป็นตัวท็อป 6 ที่นั่งเครื่องดีเซล 2.2 ลิตร 190 แรงม้า แล้วก็ 450 นิวตันเมตรนะคะ ไปดูภายในกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์ Platinum Quartz นะคะ เป็นสีตัวท็อปเลยนั่นเอง และขอบของเขานะคะก็จะเป็น 19 นิ้ว นะจ๊ะ ต่อไปนะคะแล้วก็ไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ และภายในนะคะเขาก็จะเพิ่มตัว Wireless Charge มาให้นะคะทุกคนก็คือดีงามมากจ้า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สามารถเชื่อมกับ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ และสำหรับสายชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเลยค่ะ ก็คือเขามีเจ้าตัวกระจกมีไฟมาให้ด้วยค่ะ นี่นะคะก็คือมีทั้งคนขับและคนนั่งข้างๆมีนี่นะคะเปิดกระจก และไฟก็จะขึ้น และที่สำคัญนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เขามีซันรูฟมาให้นะทุกคน นี่ เห็นแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ สามารถเปิดซันรูฟอย่างนี้เลยค่ะ ดีงามมากจ้า และที่ยิบชอบมากเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ แล้วก็ดูเก๊ของเขาทุกคนสามารถเปิดออกมาแบบนี้และข้างในก็ยังมีเป็นนี่รูชาร์จ สามารถชาร์จได้ถึง2เครื่องและยังมีของคนตรงกลางอีกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู และ ปุ่มที่เขาให้มานะคะ ก็คือ Auto Hold จะช่วยเพิ่มแบบว่าความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยเฉพาะเรื่องการเบรกนะคะ จะมีให้แค่เครื่องดีเซลเท่านั้นทุกคน เครื่องเบนซินจะไม่มีนะคะ ไปดูเบาะหลังกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่ขี้ร้อนนะคะ ก็คือรุ่นนี้แอร์เย็นเร็วมาก และอัตราความเร็วนะคะ โอ้ยเสียงดังและอัตราความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 100 ถึง 140 กิโลเมตรนะคะ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ถึง 14 กิโลลิตร อันนี้คือข้อมูลนี้ก็ได้มาจากคุณพ่อนะคะ ถ้ามีผิด พลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปดูเบาะหลังกันจริงๆแล้วทุกคนไปดูกันเลย และเจ้าเครื่องดีเซลนะคะยิบภูมิใจนำเสนอมาก คือเขาจะไม่ใช่เบาะ ปรับเองนี้เป็นเบาะไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าเบาะ power กัปตันซีทนั่นเองทุกคนภูมิใจนำเสนอมาก ก็คือเขาจะสั่งการด้วยระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ถ้ามืดก็ขออภัยนิดนึงตอนนี้ก็คือมืดแล้ว ก็คือว่า เป็นเบาะกัปตันซีทเหมือนคู่หน้านะคะ เมื่อกี้คือลืมบอกไป เขาก็จะสามารถปรับ อุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะคะ ของเขานะคะก็จะสามารถปรับ เลื่อนอย่างนี้ได้เลย นี่อันนี้ก็จะปรับเอนได้ แล้วก็จะสามารถขยับโดยการกดนะคะนี่เลื่อนปึ๊บแล้วก็จะขยับมาอย่างนี้ เขานะคะก็จะแยกซ้ายขวานะคะ แบบว่า คือถ้าเราไม่ชอบหนาวๆใช่ไหมเราก็หันไปให้คนขวา สามารถปรับได้นะคะ แบบสมมติคนข้างหน้าเนี่ยเขาปรับสัก26อย่างเงี้ย แต่เราอยากได้24เราก็สามารถปรับแยกได้ มันก็จะดีตรงนี้แหละ นี่คอนโซลตรงนี้นะคะเบาะเขานี่สามารถอันนี้เป็นปรับอุ่นร้อนเนี่ยก็จะเป็นระบบมี3เลเวลนะคะนี่เบาะมันก็จะ ทำงานก็คือถ้าเราปรับระดับ3นี่ ร้อนถึงร้อนมากๆ หรือถ้าใครนะคะไม่ได้แบบว่าชอบเบาะร้อนอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับเป็นเบาะเย็นได้นี่เลย มันจะมีเสียงพัดลมนิดนึงนี่อะ เสียงเขาจะแบบ ดังค่อนข้างดังนิดนึง เราสามารถปรับระดับได้3เลเวลเหมือนกันนะคะ ทั้งคนซ้ายและคนขวาอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับได้ นี่ เดี๋ยวนะ นี่เลยโอ้มันมืดแล้วอะมองเห็นไหมนี่ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งคอนโซลจะมีเหมือนคนหน้าเลยนะคะ คอนโซลเขาก็คือเป็นเบาะแบบ คือมันสบายอะสบายมาก เอาจริง <laughs> ก็คือจะเปิดอย่างนี้ เปิดทีละครึ่งแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีเป็นรูเสียบสำหรับใส่ USB 2 รูเหมือนกัน แล้วก็เก็บของได้เยอะมากทุกคน แต่ตอนนี้คือภาพแตกไม่ไหว และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ คนที่ได้ขับรถ
No.
แบบว่าเอาออกมาขับอย่างเงี้ยค่ะ จะมีแค่ 20 คันแรกในประเทศไทยค่ะทุกคน แล้วช่วงล่างของเขานี่ก็คือนิ่มมากนะทุกคน ไม่โค้งไม่อะไรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะ แบบว่าตรงนี้นะคะแล้วแบบเราใส่บันไดไปอะไรเพิ่มเข้าไปอีกก็คือเลิศไปเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของใครที่กำลังคิดว่า เอ้ย เราจะซื้อ cx8 ดีไหม แล้วถ้าจะซื้อ cx8 เนี่ย จะซื้อเป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซินดี ก็เขาจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นแบบ full option หรือว่าอยากได้เป็น เบาะไฟฟ้าที่เป็น power กัปตันซีทอย่างนี้นะคะ ยิมแนะนำให้เป็น ดีเซล สำหรับใครที่ในตอนแรกอาจจะฟังยิบไม่ทันหรือฟังไม่รู้เรื่องยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็คือขอทวนเครื่องให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องของเจ้าดีเซลเนี่ยจะเป็น 2.2 แล้วก็ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นเครื่องของเบนซินนะคะ จะเป็นเครื่อง 2.5 194 แรงม้านั่นเอง ระบบรักษาความปลอดภัยที่มีในเฉพาะ ของดีเซลเนี่ย ก็คือเขาจะเพิ่มตัว ที่อยู่แถวๆกระจังหน้านะคะ ก็คือ stop and go ใช่ไหม จะมีเฉพาะ ดีเซลเท่านั้นนะคะ คือพูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องไง เพราะว่าแบบไม่ได้เซียนเรื่องรถอะไรขนาดนั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ยิบด้วยนะคะ ไปแล้ว